แนะนำ 5 อันดับแท็บเล็ตสเปคแรงคุ้มค่าน่าใช้งานในงบไม่เกิน 15,000 บาทสำหรับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ แท็บเล็ตรุ่นแรกหรือว่าอันดับที่ 5 ก็จะเป็น Realme pad LTE จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอขนาดใหญ่ 10.4 นิ้ว ความละเอียด 2K ให้ลำโพงมาถึง 4 ตัว รองรับระบบเสียง Dolby Atmos รองรับ Wi-Fi 5 GHz ใส่ซิมการ์ดได้ รองรับ 4G แบต 7,100 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ และมีราคา 13,990 บาท ซึ่งก็จะมีบางร้านที่ขายถูกมากๆแค่ 10,000 บาท ดูจากสเปคทั้งหมดที่ให้มาก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย จะเหมาะกับคนที่ชอบ Realme อยากได้แท็บเล็ต Realme ต้องการรุ่นที่จอใหญ่ความละเอียดสูงลำโพงดังใส่ซิมการ์ดได้ เน้นการใช้งานทั่วไป เรียนออนไลน์ ประชุม ดูหนัง ดูการ์ตูน อ่านข่าวเล่นเฟซ หรือใช้งานทั่วไปในด้านอื่นๆ ไม่เน้นการเล่นเกม รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดี สเปคภายในที่ให้มาอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก ไม่ได้มีจุดไหนที่ดีกว่ารุ่นอื่นมากมาย ไม่ได้แรงกว่ารุ่นอื่นมากมาย แต่ความคุ้มค่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานและความชอบของแต่ละคน อันดับที่ 4 Lenovo xiaoxin pad Pro 2021 ถ้าพูดถึงเรื่องของสเปคภายใน ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าบอกเลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลย จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอขนาดใหญ่ 11.5 นิ้ว ความละเอียด 2K Refresh Rate 90 Hz มี CPU แรงมากๆ อย่าง Snapdragon 870 กล้องหลังคู่ตัวหลัก 13 ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide แถมยังมีกล้องหน้าคู่ตัวหลัก 8 ล้านพิกเซล และมีกล้อง 3D TOF มีระบบสแกนใบหน้า และมีระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับ Wi-Fi 6 ให้ลำโพงมาถึง 4 ตัว เป็นลำโพงที่ได้รับการปรับจูนเสียงโดย JBL ใช้งานปากกาใช้งานคีย์บอร์ดได้ แบตความจุเยอะมากๆถึง 8,600 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 20 วัตต์ และมีราคา 13,990 บาท ในเรื่องของสเปคภายในก็เป็นรุ่นที่โดดเด่นแทบจะทุกอย่างเลย ใครที่อยากได้แท็บเล็ตสายคุ้มค่า สเปคแรง หน้าจอดีลำโพงดัง แบตเยอะชาร์จเร็ว มีคุณภาพกล้องค่อนข้างดี แถมยังมีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ครบมากๆ อีกทั้งยังรองรับคีย์บอร์ดและก็รองรับปากกา ถ้าจุดเด่นทั้งหมดที่รุ่นนี้ให้มา เป็นสิ่งที่ต้องการบอกเลยว่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีและโคตรจะคุ้มค่าเลย อันดับที่ 3 ก็จะเป็น iPad Gen 9 ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สเปคดีใช้งานดีคุ้มค่า และผู้คนให้ความสนใจเยอะมากๆ จุดเด่นก็คือหน้าจอ Retina 10.2 นิ้ว อัปเดต iPad OS เวอร์ชันล่าสุดได้ มี CPU ที่แรงมากๆ อย่าง Apple A13 Bionic กล้องหน้ามุมกว้าง 12 ล้านพิกเซล มีระบบสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่มโฮม รองรับ Wi-Fi 5 GHz มีทั้งรุ่น 4G และรุ่น Wi-Fi รองรับปากการองรับคีย์บอร์ด แบตเตอรี่ความจุค่อนข้างเยอะถึง 8,557 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 20 วัตต์ และมีราคา 14,875 บาท แต่หลังจากที่ iPad Gen 10 เปิดตัวออกมา รุ่นนี้ก็มีการขยับราคาขึ้น ถ้าซื้อจริงในปัจจุบันอาจจะมีราคาเกินที่ได้บอกไป ใครที่อยากได้แท็บเล็ตสเปคแรง แบตอึดใช้งานลื่นเล่นเกมดีทำงานได้ วาดรูประบายสี ใช้ในการเรียนออนไลน์ก็จะเหมาะมากๆ แถมยังเป็นแท็บเล็ตจากแบรนด์ดังอย่าง Apple ถือไปไหนก็มีคนรู้จัก และมีราคาไม่สูงจนเกินไป ถ้าใครที่สนใจก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าใช้งานไม่น้อยเลย อันดับที่ 2 Samsung Galaxy Tab S7 FE จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือมีขนาดหน้าจอโคตรใหญ่ถึง 12.4 นิ้ว ความละเอียด 2K รองรับ Wi-Fi 5 GHz มีลำโพงคู่ที่ได้รับการปรับจูนเสียงโดย AKG รองรับปากกา รองรับคีย์บอร์ด แบตเยอะมากๆถึง 1090 มิลลิแอมป์แถมยังรองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ และมี CPU ที่ค่อนข้างแรง ราคาจะอยู่ที่ 14,990 บาท ในเรื่องของ CPU อาจจะไม่ได้แรงที่สุดในราคานี้ แต่ก็มีขนาดหน้าจอใหญ่มากๆ แบตโคตรเยอะและชาร์จเร็ว รองรับคีย์บอร์ด รองรับปากกา ใช้งานดีเล่นเกมลื่น จะใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงก็มีขนาดหน้าจอใหญ่ แบตเตอรี่อึด ชาร์จเร็ว เรียนออนไลน์ ประชุมทำงานก็รองรับคีย์บอร์ด รองรับปากกา รวมถึงมีฟีเจอร์เสริมต่างๆ ที่ support การใช้งานได้ดี ใครที่เป็นสาวกของ Samsung หรือสาวกของ Android อยากได้แท็บเล็ตไปใช้งานจริงจัง ถ้าไม่ได้เน้นสเปคภายใน รุ่นนี้จะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ ในงบไม่เกิน 15,000 บาทแน่นอน อันดับที่ 1 หรือว่ารุ่นสุดท้ายของวันนี้ก็คือ iPad mini 6 จุดเด่นก็คือหน้าจอขนาดเล็ก 8.3 นิ้ว CPU โคตรแรงอย่าง Apple A15 Bionic กล้องหน้ากล้องหลังความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มีระบบสแกนลายนิ้วมือรองรับ Wi-Fi 6 ใช้งานคีย์บอร์ด ใช้งานปากกาได้ มีทั้งรุ่น Wi-Fi และรุ่น 5G รองรับชาร์จเร็ว 20 วัตต์ น้ำหนักค่อนข้างเบาแค่ 293 กรัม และมีราคา 16,490 บาท ก็อย่างที่หลายๆ คนรู้กันดี หลังจากที่ iPad Gen 10 เปิดตัว รุ่นนี้ก็มีการขยับราคาขึ้นเล็กน้อยด้วยเหมือนกัน จุดเด่นของรุ่นนี้หลายๆ คนก็น่าจะเห็นได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกพาสะดวก แต่มี CPU ที่แรงมากๆ ใช้งานดีเล่นเกมลื่น รองรับ Wi-Fi 6 มีรุ่น 5G รองรับคีย์บอร์ดและปากกา มีฟีเจอร์การใช้งานมาให้ค่อนข้างครบ และเป็นรุ่นที่แรงที่สุดในบรรดาแท็บเล็ตที่เอามาแนะนำ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้ตามห้างตามร้านตามศูนย์บริการ ถ้าห้างใกล้บ้านไม่มีขาย ก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทุกร้านที่เอามาแปะไว้ใต้คลิปก็ผ่านการตรวจสอบและคัดกรองมาอย่างดี เชื่อถือได้และขายของแท้ทุกร้านแน่นอน ใครที่กลัวโดนโกง กลัวจะโดนหลอก กลัวจะไม่ได้ของแท้ ก็สบายใจได้เลยสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม